ผมรู้มีคนไทยจำนวนไม่น้อยเลยที่ชอบดูมายากล และตอนนี้โอกาสที่ทุกๆคนจะได้สัมผัสกับมายากลระดับโลกก็มาถึงแล้ว Cyril Tagakama เขาจะมาเปิดการแสดงสดให้กับทุกๆคนในประเทศไทยได้ดูกันครับในวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า มิถุนายนนี้ ถือเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ที่คนไทยจะได้สัมผัสกับความมหัศจรรย์ของมายากลคุณภาพระดับโลกครับ ส่วนราคาบัตรเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่แพงที่คิดครับถ้าเทียบกับฝีมือของเขาที่ทุกๆคนจะได้เห็น หรือถ้าใครไม่อยากจะเชื่อผม เราตัดสินใจดูจากคลิปนี้ครับ แล้วเจอกัน
โตโยต้า present สุดยอดนักมายากลระดับโลก สะกดสายตาผู้ชมมาแล้วกว่า สี่สิบเจ็ด ล้านคนซีริลกับมายากลอันน่าทึ่ง ดึงแฮมเบอร์เกอร์ออกจากผนัง มือทะลุตู้ปลา และมายากลอีกมากมายที่คุณเห็นไกลแค่เอื้อม Cyril Magic Up Close and Personal Life in Bangkok ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ ศูนย์ สอง สอง หก สอง สาม สี่ ห้า หก ผลงานจากมูลไลท์และสยามพิคเนตร่วมสนับสนุนโดย